โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอนโดย นางสาวอมรรัตน์เขตคาม ครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับ teacher นิในรายวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ teacher ก็จะพานักเรียนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของวันนี้นะคะ เราไปทบทวนเรื่องที่เราเคยเรียนกันมานะคะ น้ำ water Student จำได้ไหมคะว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไรกับพืช เก่งมากค่ะ น้ำช่วยในการสร้างอาหารของพืช และยังช่วยละลายธาตุอาหาร เพื่อให้รากดูดและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ เราทำการทดลองไปแล้วนะคะ โดยปลูกต้นถั่วสองกระป๋อง กระป๋องแรกรดน้ำทุกวัน ต้นถั่วที่ได้รับน้ำจะยังสดอยู่ มีใบอ่อนแตกออกมาเพิ่ม มีการเติบโต ส่วนกระป๋องที่สองไม่ได้รดน้ำนะคะ ต้นถั่วที่ไม่ได้รับน้ำจะค่อยๆเฉา เหี่ยวและตาย จึงสรุปได้ว่า น้ำจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชค่ะ ต่อมา แสง light แสงมีความสำคัญต่อพืชมาก เพราะพืชต้องการแสงเพื่อสร้างอาหาร การสร้างอาหารเองของพืชเรียกว่า การสังเคราะห์แสง เราทำการทดลองไปแล้วนะคะ โดยปลูกต้นถั่วสองกระป๋อง ต้นถั่วกระป๋องแรก ครอบด้วยกล่องทึบ ต้นถั่วที่ไม่ได้รับแสง ใบจะเป็นสีเหลือง ลำต้นจะเป็นสีขาว ถ้าทิ้งไว้นานๆอาจจะตายได้ ต้นถั่วกระป๋องที่สอง ต้นถั่วที่ได้รับแสง ใบจะมีสีเขียวสด ลำต้นแข็งแรง มีการเติบโต ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า แสงจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ต่อมาคือ อากาศ air อากาศ พืชต้องการแก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับการสร้างอาหาร พืชหายใจตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน เราทำการทดลองไปแล้วเช่นกันนะคะ โดยปลูกถั่วสองกระป๋อง กระป๋องที่หนึ่งใส่ในถุงพลาสติก แต่ไม่รัดปากถุงพลาสติกนะคะ ต้นถั่วกระป๋องที่หนึ่งไม่ได้รัดถุงพลาสติก มีลักษณะใบสีเขียว มีใบอ่อนแตกออกมา ลำต้นแข็งแรงตั้งตรง ส่วนกระป๋องที่สองใส่ในถุงพลาสติกเช่นเดียวกัน แต่มีการรัดปากถุงนะคะ ต้นถั่วกระป๋องที่สองรัดปากถุงพลาสติก มีลักษณะใบและลำต้นเหี่ยว ลำต้นจะอ่อนลงไม่ตั้งตรง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า อากาศจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ วันนี้ teacher มีวิดีโอมาให้ student ได้ดู เกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช เราไปรับชมวิดีโอกันเลยนะคะ ว่ามีปัจจัยใดบ้างนอกเหนือจากที่เรากล่าวมาทั้งสามปัจจัย
ปัจจัยบางประการที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช อากาศ พืชต้องการแก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชหายใจตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ แสงอาทิตย์ พืชต้องการแสงอาทิตย์เพื่อสร้างอาหาร พืชมีการสร้างอาหารโดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงในเวลากลางวัน อาหารที่พืชสร้างขึ้นจะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชนะครับ ดิน เป็นที่อยู่อาศัยของพืช ดินแต่ละแหล่งมีส่วนประกอบของธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชต่างกัน พืชจะเจริญเติบโตได้ดี ถ้าปลูกในดินที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้น น้ำเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารของพืช และยังช่วยละลายธาตุอาหารเพื่อให้รากสามารถดึงดูดและลำเลียงธาตุอาหารไปยังลำต้นของพืชได้นะครับ
ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช นอกเหนือจากน้ำ แสง และอากาศนะคะ ยังมี ดิน soil ดินเป็นที่อยู่อาศัยของพืช ดินแต่ละแห่งมีส่วนประกอบของธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชต่างกัน พืชจะเจริญเติบโตได้ดีถ้าปลูกในดินที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้น นอกเหนือจากน้ำ แสง อากาศ และดิน จากวิดีโอที่เราดูมาแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นเดียวกัน นั่นก็คืออุณหภูมิค่ะ temperature อุณหภูมิ พืชบางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอุณหภูมิสูง บางชนิดเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำค่ะ เราไปสรุปปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชพร้อมกันนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช หนึ่ง น้ำ สอง แสง สาม อากาศ สี่ ดิน และ ห้า คืออุณหภูมิค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ